19 กับ 26 อาวุธเยอะๆ ลุกได้รับต้องดีป้องกันตัวต้องเป็นด้วยนะครับ
ดูนะครับนิกิต้าครับ ถ้าบอกว่าแกร่งก็รับไป
เจริญทองมวยไทยสมุยก็ลูกศิษย์ของครูเป็ดนะครับ
โอ้โหจริงครับ
โอ้โหเอา
โอ้โหจิ้มเข้าไปหน้าอกครับหมัด
มากันแบบครอบครัวแล้วครับ
โอ้ย ถ้าซ้ายหล่นเมื่อไหร่นี่มีสิทธิ์โดนเลยครับนิกิต้า โอ้โห
แม่อาวุธดีครับแต่ว่าน้ำหนักเบาไปนิดนึงครับนิกิต้า
หมัดขวาไม่โดน เอาละครับลุยแหลกแล้วครับศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะเกาะในแล้วครับไม่ยอมให้ตีครับตั้ง
โอ้โหเสียงแจ๋วจริงๆ ครับเชียร์แล้วครับเดียวแล้วครับ
โอ้โหแข้งขวาสะบัดแรงครับ ศักดิ์สิทธิ์
คู่ต่อสู้ไม่เจ็บนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผ่านรูปแบบสมัครเล่นมาก่อนนะครับ ต่อยแบบมีอุปกรณ์โดนมา
เอ้าอุ้ย โอ้
ปั้นมือปั้นปากครับ
โอ้โหมีศอกครับ
เดินคีบแล้ว มาแล้วครับอาชีพตีเข่าครับนักมวยไทยตีก็ต้องตีให้เจ็บครับรีบยกเลยนะครับยกช้านี่ไม่ได้ครับ นิกิต้านี่ขยันนะครับ
โอ้กลางยกเริ่มออกอาการเลยนะครับศักดิ์สิทธิ์
ครับต้องแข็งใจครับต้องแข็งใจครับ ต้องฮึดขึ้นมาฮึบขึ้นมา
กัดฟันแข็งใจเดินเข้าไป โอ้มาแล้วครับแข้งขวา
สิทธิ์
ได้แข้งขวาสวยๆสองแข้งครับศักดิ์สิทธิ์มาแล้วครับแข้งขวา ไปปลายยก ดักเตะแต่ละแข้งครับ ออกเสมอกันครับโอ้โหคู่นี้